หลวงตาจะเดินเส้นขาวนะครับ ขอความกรุณาเลื่อนน้ำลงให้นิดนึงนะครับ แว่นฮูดหมวกนะครับ ที่ไม่ใช่แว่นสายตานะครับเพื่อผู้หลวงตากรุณาเก็บเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ
นะครับตอนนี้ มาถึงตรงนี้นะครับหลวงตาก็จะผ่าน อันนี้เป็นจุดที่เป็นจุดที่สาม จุดที่สามนะครับที่มาร่วม ถวายน้ำ
รอรับรอชมบารมีของหลวงตาบุญชื่น
รอรับ ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นจุดที่สามจุดสุดท้ายนะครับอยู่ตอนนี้เขาก็อยู่กับ ศิลปินกุหลาบแดงเมื่อนี้กุหลาบแดงหายไปไหนบุ
เพิ่นไปรับอยู่ทางพุ่นแล้วเพิ่นฟ้าวไปธุระ
อ๋อไปธุระไปรับอยู่จุดเริ่มต้นที่เขาวัดไผ่เนาะ
อยู่ทางสวนมีชัยเหรอครับเฮ้ยทางไอ้เจ้าเกียรติศิลป์
อ๋อ โคเกียรติศิลป์เกียรติศิลป์
ทางสี่แยกชนบท
นะครับตอนนี้หลวงตาก็กำลังจะมาถึงนะครับ หลวงตาก็กำลังจะมาถึง
หลัก 14 ทางจะออกเส้นบายพาสบรบือ
ใช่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  ใครจะมาถ่ายคลิปให้เวลานั่นเป
เดี๋ยวผมถ่ายพอผมจะไปยืนถ่ายรูปภาพนิ่งนะ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายภาพนิ่งด้วยจะถืออันนี้ถ่ายให้ด้วย
ถ่ายตอนที่หลวงตามาเนาะ
เดี๋ยวให้แกมาใกล้ๆก่อน
มาใกล้ๆก่อนแล้วก็ว่ากันอีกทีนึง ถึงไหนแล้วตอนนี้ดูก่อน
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไฟแวบๆไฟแวบๆนะครับนู่นไฟแวบๆอยู่ด้านหน้า ไฟแวบๆ นะครับไฟแวบๆแวบๆอยู่ด้านหน้านะครับตอนนี้ก็ เป็นจุดที่สาม ที่เรา หาช่องว่างจะได้ถวายน้ำ แล้วก็จะได้ขอบารมีจาก หลวงตา นี่นะครับ อันนี้เราก็จะเอา แบน จุดนี้เราจะเอาแบนถวายหลวงตาด้วย นะครับ สองฝั่งทางก็ยังจุดที่สามนี่ก็ยังคงรออยู่ ครับหลวงตาก็ กำลังเดินและเดินมาถึงแล้ว นะครับขอโอกาสรอโอกาสอีกนิดหนึ่งนะครับ ครับเป็นหยังคนจังค่อย <coughs> นะครับอยากชื่นชมบารมีหลวงตาย้อนหลวงตานะครับย้อนหลวงตาหนึ่งละนะครับเดินเท้าเปล่าเนี่ย ขนาดเฮาเดินเนี่ยนะครับ ถนนเนี่ย ฮ้อนนะครับเนี่ย ยิ่งมื้อนี้ฮ้อนคักนะครับมื้อนี้ฮ้อนคัก ตั้งแต่เฮานั่งรอหลวงตาอยู่เฮาก็ยัง มีความรู้สึกว่าฮ้อนในกายแต่ว่าดิน เนี่ยถนนลาดยางเนี่ยนะครับมันกระทบกับ แสงแดดเนี่ยหลวงตาเดินตีนเปล่าเนี่ยนะครับมันฮ้อนส่ำใด อันนี้ก็อยากให้ ทุกท่านทุกคนได้สัมผัสเบิ่งความฮ้อน แต่มื้อนี้เฮาก็ ถือว่าหลวงตาเพิ่น ละทุกอย่างทุกแนวแล้วปัจจัยเฮาก็บ่ได้เอาไปถวายเพิ่นนะครับมีแต่น้ำอย่างเดียว ถวายน้ำอย่างเดียวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์สมชัยก็มีโอกาสได้ไป นะครับมองที่หลวงตาเพิ่นอยู่เพิ่นเซาอยู่พู้นนะครับอำเภอ โพนสวรรค์ติเหรอนะครับโพนสวรรค์ อยู่ที่จังหวัดนครพนม จังหวัดนครพนมนะครับ จ้า น้ำไม่เย็นมีไหมหนูเอาน้ำไม่เย็นปะ เอาลูกโป่งก็มาขายน้ำหลวงตาให้หน่อยโอ้ยเนาะ วันนี้มีเจ้าหน้าที่มา ดูแลความพร้อมนะครับอำนวยความสะดวก ในการเดินผ่านของหลวงตานะครับให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะท่านเดินมา ท่านจะอยู่แบบอิริยาบถที่สบายนะครับไม่ต้องยื้อไม่ต้องอะไรมากมายอย่างเงี้ย นะครับเราก็จัดเตรียมเอาไว้ตามที่เจ้าหน้าที่ นะครับ บอก ให้เตรียมความพร้อมนะครับ ตอนนี้ก็รอหลวงตาอย่างเดียว
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับให้ขยับลงมาครึ่งเลนมอเตอร์ไซค์นะครับ ใครที่มีกระเป๋าสตางค์และหวยลอตเตอรี่นะครับเลขเบอร์ต่างๆนะครับให้นำเก็บนะครับหลวงตาไม่รับเติมกระเป๋านะครับไม่รับเติมใดๆทั้งสิ้นครับไม่รับปัจจัยนะครับ หลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับ ให้เอาออกนะครับปัจจัยให้เอาออกนะครับใครที่เอาไว้เก็บไว้ขวดน้ำให้เอาออกนะครับ
เอาลงอย่างนี้ไหมครับ
นะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับ สิ่งที่ห้ามเด็ดขาดนะครับระหว่างหลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์ผ่านนะครับ ห้ามเทน้ำลงบนพื้นที่หัวถนนนะครับห้ามนำกระเป๋าสตางค์และสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นผ้าเสื่อต่างๆนะครับห้ามนำออกมาปูให้ท่านเหยียบนะครับ และที่สำคัญปัจจัยนะครับท่านไม่รับปัจจัยนะครับหากท่านพบเห็นปัจจัยไม่ว่าจะเป็นปัจจัยและลอตเตอรี่นะครับห้ามนะครับปัจจัยและลอตเตอรี่นะครับ ให้นำออกนะครับหากท่านพบเห็นท่านจะเดินผ่านเลยนะครับและที่สำคัญท่านใดที่สะพายกระเป๋า
ยับสามเทียเหรออยู่นี่จะว่าผู้ใดบอกหนึ่งแล้วก็เอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่ง ยับสามเทียเหรอผู้หนึ่งมากก็บอกยับมาเซ็น ผู้ใดนั้นมากก็บอกมาเซ็นผู้นี้มากก็เอายับมาอีกผู้นั้นมากก็บอกยับขึ้นเซ็น จักสิว่าจังได นะครับเอาว่ากันไปเนาะ
เอาลงมา
เอาบุญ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 
เอาแต่อยากหัวเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวย้ายขึ้นย้ายลงอยู่วันนี้ไหม
ไม่ยกก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ถือว่าผิดนะครับ แล้วก็ใช้มือประคองอย่างนี้แล้วพาย
นะครับตอนนี้เราก็ ถือว่า
โอ้ยแต่เหยียบสาดแต่ยังห่อนแล้วเนาะ
เต้ เต้ มา
ขอความร่วมมือนะครับหลวงตาเดินใกล้มาถึงแล้วนะครับ ถอดให้ถอดหมวกนะครับถอดหมวกถอดฮู้ดก่อนนะครับ ขอความร่วมมือถอดหมวกถอดฮู้ดก่อนนะครับหลวงตาเดินใกล้มาถึงแล้วนะครับท่านใดใส่หมวกใส่ฮู้ดนะครับขอความร่วมมือด้วยครับ ขอความร่วมมือข้างหน้านะครับหลวงตาเดินใกล้มาถึงนะครับให้พับร่มเก็บนะครับเก็บไว้ข้างหลังนะครับพับร่มเก็บนะครับ
แล้วก็มาทางนี้บัดทีนี้
ตกใจจ้ะ ข้างหลัง ได้ตอน นั่งลงด้วยนะครับ นั่งลงด้วย นั่งลงด้วยนะครับ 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 นั่งลงด้วยนะครับ
นั่งลงแน่ครับ
แม่จ๋า จับน้ำ จับน้ำ ดอกไม้เก็บไว้บูชาเลยนะครับ
พระเจ้าทรงเดชแล้วก็ยืนฟังพระเจ้าไป
ไปบ่
เก็บไว้บูชาต่อที่บ้านเลยนะคะ
เออ ไปแล้ว
เก็บไว้ขวดสองขวดเพราะเป็นน้ำมนต์นะ
ดอกไม้ไปไว้บูชา น้ำเอาคืนคนละขวดละขวด
แก้วออกคนละขวดสองขวดเป็นน้ำมนต์หรือน้ำสิริมงคลนะคะ เอาไว้นะคะ
ยกไปนะเต้ ยกไว้ตะกี้ เออ ยกไว้ ยกไว้ เออ อ้อย อ้อย รีบหน่อย เออ นี่นะครับ เราก็รอมานาน <coughs> ไปละ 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 อ่ะ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ชมนะครับ สาธุเอานะครับ สาธุเอานะครับ การให้บริจาคน้ำครั้งนี้ก็ให้ทุกท่านทุกคนนะครับ ลูกหลานบริวาร หรือ FC ช่องตามฮอยอารยธรรมนะครับ ทุกท่านทุกคนร่วมสร้างบุญกุศลนำแอดมินนะครับ ก็ขอให้สาธุเอากับหลวงตาบุญชื่นนะครับ เดินเท้าเปล่าธุดงค์จากจังหวัดภูเก็ต มาถึงอำเภอบ้านไผ่ แอดมินก็เลยมีโอกาสนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันในช่วงนี้นะครับ โอเคนะครับ